กูรีบพิมพ์บอกในดักแชทเลยเฮีย
แชทได้โป๊ะ
โป๊ะ
เร็วไหวเพื่อนโดน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ดวนนี่อ่ะดวนเจเนปานอ่ะ
หนีมันหนีเว้ยเว้ย
ล้ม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 
จังหวะเนี้ยใครเห็นก็ว่ากูตายไอ้เฮียกูบอกเลย ผมรอดนะผมรอดนะไม่ตาย แบบเดือดแต่พวกมันอ่ะแต่กูวิ่งฝ่าวงล้อมออกมาได้อ่ะไอ้เหี้ยก๊อตแค่ไหนอ่ะ
มันมามามันมา
กูรีบพิมพ์บอกในดักแชทเลยเฮีย
แชทได้โป๊ะ
โป๊ะ
เร็วไหวเพื่อนโดน กูรีบพิมพ์ดักแชทเลยสัตว์ ผมผมโป๊บอกเพื่อนอยู่ โหยังเยอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคอชุบให้มาเดี๋ยวคอชุบให้
เชียเต็มอ่ะไอ้แล้ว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 ในนี้มีแค่เสาร์อาทิตย์กับ JK แบบ ห้าหกคนได้ <laughs> คิดเอาดิกูแป้วเลยอ่ะกูแบบกูแบบไอ้เหี้ยรอหลังเลยดีกว่าวะ
F D G E ตายนะ
ดูจากการคำนวณแล้วไม่น่าไหว กูคำนวณกันเลยตอนนี้ยังไงต่อ ช่วยบอยเอาไอ้บอยคีไปสอง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ดวนนี่อ่ะดวนเจเนปานอ่ะดวนเจเนปานอ่ะ
เพื่อนช่วยเพื่อน
ลงบัฟกู
วาร์ปด้วยไอ้เหี้ยวาร์ปด้วย
โคตรโง่
โคตรลำอ่ะโคตรลำอ่ะ
รับไปหน่อยรับไปหน่อยรับไปหน่อย
เดี๋ยวยิงให้
สวย
ชุบเพื่อนหน่อย ไปไหนลุง
อันนี้ไม่ใช่ว่าไหนหลังโกครับตะกี้เลยครับไอ้เหี้ยกูกำลังจะแดกข้าวมึงมาบุกเฉยเลยไอ้สัตว์ กูจะตีก่อนจะไปแดกข้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ขอร้องแล้วว่ะขอร้องแล้วว่ะ ขอร้องแล้วว่ะ
ดูดิเฮียเพื่อนเราบ่นแล้วอ่ะไอ้เหลือเหลือกูแล้วอ่ะตอนเนี้ย เหลือกูแล้วอ่ะไอ้เฮีย
ชุบชุบ
ดูดิมีดีแต่พวกมันอ่ะ
พูดซะ
มีแต่พวกมันแล้วอ่ะ กูจะหาทางออกแล้วเนี่ยกูหาทางออกแล้วเนี่ยกูหนีแล้วกูหนีได้จังหวะเนี้ยขอหนีขอสักศพหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยระวัง
เอาเอาเอาไอ้หมวกเด็กนี่หมวกเด็กเนี่ย
มึงไหม
อยากปะ
เสียงยังลำมาคิดเอา
มาไหมควาย ไปไหนมึงหนีเหรอทำไมอ่ะคำเดียวตายควายโง่
พี่แชง เสียงเหี้ยอะไรสัตว์เออบัฟด้วย
หนีมันหนีไว้เว้ย
ล้ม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 
จังหวะเนี้ยใครเห็นก็ว่ากูตายไอ้เหี้ยกูบอกเลย
อยู่ไหนอะเกอร์แบงค์
โง่เหี้ย ทำไมกูได้มันยาว
เหี้ยอะไรโง่เล่นหินเหี้ยอะไรอ่ะ
หลบไปดิเหี้ย หลบไอ้สัตว์
คนบ้างไอ้เหี้ยตามสัตว์
บ่นว่ากูชนคนไอ้เหี้ยมึงจะให้กูจอดนิ่งๆให้มึงยิงแง่เป็นยาอ่อนไอ้สัตว์ ขวางรถกูเป็นมดเลยเหี้ย ไอ้ กูเหลือรอดอยู่คนเดียวมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ที่เหลือตายห่ากันหมดอ่ะ เออรีบเข้าไปช่วยเพื่อนดีกว่าไอ้เหี้ย กูรีบรีบลงไปแดกข้าวเลยแดกแดกแบบห้าทีขึ้นมาเลยอะ เออท่อเปลี่ยนใหม่แล้วท่อเปลี่ยนใหม่แล้ว <coughs> ก็ที่เข้าไปเข้าไปเช็คท่อนี่แหละเฮียแล้วก็ว่าจะแวะไปตีเกาะหน่อยเกาะหมด ยาก็จะหมด ตอนนี้เกาะเหลือตัวเดียวละไอ้เฮีย ประเทศลีปะวะโอ้ถ้าประเทศลีนี่จำเลยนะไม่ดีด้วยเรียบร้อยโดนยาวๆคืนนี้ คืนนี้โดนกันยาวๆขับรถช่วยเพื่อนยาวๆอ่ะวันเนี้ยดูทรงละ ภาพที่กูคิดนี่คือวันนี้มันต้องมาขอจบนะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่กูคิดไว้เลยไอ้เหี้ยนี่ยิ่งมันทำได้อย่างนี้แม่งยิ่งเหลืองไอ้สัตว์ ต้องดูต้องดูการช่วยเพื่อนอะว่าเราช่วยได้เยอะแค่ไหนอะต้องรอลุ้นเนาะ <coughs> ถ้ากู <coughs> กูน่าจะมีปืนบวกห้าเนาะไอ้เหี้ยจะได้ เซ็ง ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงกูยังงงอยู่เลยเนี่ยไอ้สัตว์คิดไปขวดเดียวแล้วกูวิ่งผ่าออกมา ไอ้เหี้ย ลุงด่ายับ อืมมันมันแบบประมาทอะพูดไม่ถูกว่ะ มันรวมกันที่ที่แบบเดาง่ายอะนึกออกไหมมันพลาดทุกคนโทษนะว่าเตรียมของอะเข้าใจปะ ต่างคนต่างมาเตรียมของอะแต่จริงๆน่าจะรอรอสักนิดหนึ่งแบบ เข้าสัก เข้าแบบพร้อมๆกันอะถ้า JK เข้าช่วงสามทุ่มครึ่งก็ควรจะเข้าพร้อมๆกันนึกออกไหม ไม่น่ารีบเข้ามาเล่นอะ ถ้ารีบเข้ามาเล่นก็เนี่ยเดี๋ยวยาวเดี๋ยวเขาดูนะยาวเลยมันจะจะโดนยาวเลยยันนู่นเลยเที่ยงคืนอะ ถึงจะได้เอาคืนอะ โหลดอะไรอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งโหลดไปไม่ใช่หรือไงวะ <coughs> ถ้าประเทศรีสักครั้งนะแบบช่วยรัวๆกูบอกเลยทีนี้แม่ง ประเทศไม่รีวะรีกี่โมงวะปกติสามทุ่มไม่ใช่เหรอ หรือสามทุ่มครึ่ง เพิ่งรีเหรอ อ๋อ ฟิลวงบอลโดนเอซีสะพาย ไม่มีไฟแล้วประมาทไปหน่อยประมาทไปหน่อยเราคือ รีบเข้ากันไปหน่อย <coughs> ก็ไม่คิดว่าจะโดนเนี่ยหนอไหมว่าแอบแบบอยากจะแอบแอบมาตีของอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะโดนอย่างเงี้ย ก็แอบมาเตรียมพร้อมไง อย่างดีกูรอดไม่ได้ไอ้เหี้ย ร้องกันละงมเฮ้ยมึงไม่มีตาวะมึงชนคนไหนอ่ะ ไอสัตว์ปืนจ่อหน้ากูอยู่ให้กูจอดนิ่งๆให้มึงยิงง่ายไอ้เหี้ย กูต้องเอาตัวรอดกูแต่ว่าไอสัตว์ ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหววะวันนี้กูเอาสุดด้วย <coughs> เชี่ยโคตรเดือด